สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับวันนี้ผมจะชวนคุณผู้ชมนะครับมากินข้าวด้วยกันวันนี้กับข้าวของเรานะครับเป็นต้มขมเนื้อนะครับ
โอ้โห
รับรองว่าแซ่บ ขมอำลำแน่นอนนะครับผมแล้วก็กินข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะครับผม
เด็ดแน่นะ
นี่ต้นน้ำมันร้อนนี่
ชิมกันเนาะ
ชิมเลย
โอ้ร้อนร้อนจริงอะ
น้ำ ยังอยู่ในถุงนี่อีกนะครับคุณผู้ชมนี่ อันนี้สั่งเจรัต รับภาษามาให้นะครับผม
ต้องขมอย่างนี้ เข้า
เนาะแบ่งเข้า
สุดยอดเลยอะ
ทีแรกว่าจะเอาลาบแล้ว
เดี๋ยวลาบก็ได้อยากกิน
ลาบรอก่อน ลาบต้องรอชุดใหญ่
ชุดใหญ่เลยล่ะ
แซ่บมาก
มันเขารู้ว่าผมชอบขมแบบเนี้ย ผมพอดีเลยนะ
มีเนื้อมีเอ็นครับผมพร้อมเลย ต้นหอมสักนิดนึง
สุดยอด อยากเอาหลอดมาดูด
เหรอ ปล่อยเนาะ
เฮ้ย เอ็นก็นุ่มเลยคุณผู้ชม
นี่อะไรมัน เนื้อเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
คา
อ๋อคา
เนื้ออะไรนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไอ้ย่างไอ้ เนื้อ ออสเตรเลียนะครับผมได้เนื้อออสเตรเลียมานะครับ รับรองว่าแซ่บแน่นอน
เนื้อออสเตรเลียนี่เนื้อไก่หรือเนื้อหมู
เนื้อดิ
อ๋อ โอเค
วันนี้ทำน้ำจิ้มแจ่วไม่ทันก็เลยเอา ต้มขมมาก่อน
เนื้อลายหินอ่อนก็มี ลายหินอ่อน
ใช่ มันแทรกเลย
แซ่บครับแซ่บ เปื่อยทุกชิ้นเลย มันข้าวไหมมึง
ในมือทั้งหมดเลย
กินช้าจังเลยอ่ะ
กินจีนอ่ะไม่ค่อยกินข้าวเท่าไหร่
เหมือนจะลืมต้นหอมนะ ต้นหอมอ่ะ
ต้นหอมไม่มีแล้ว
โอ้โหเอามันกินหมดเลยตอนนั้นอ่ะ
หมดแล้วมันแก่หมดแล้ว ไม่ได้ปลูกใหม่นะคุณผู้ชมครับ ต้นหอมหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าไม่ปลูกเองนี่ไม่กล้ากินเยอะ ของตลาดนี่ไม่อยากกิน นี่อย่าง ดำดำ
เครื่องใน
ชิมไหม เป็นไง มันคือส่วนไหนอะ
เหมือนตับเลยอะไรอ่ะ
ได้ไงเหรอ
ไม่รู้เหมือนตับเลย
เหรอ ไอ้นนท์ชอบตับอยู่แล้ว
อ๋อ
พูดไปก็อยากกินซ่าเหมือนกับทางลำพูนเชียงใหม่เขานะ
เป็นยังไง
นึกอยากเยอะ เขาใส่ตะไคร้ใส่
เป็นตอนนะ
ใช่ไปที่ชิ้นนะคุณผู้ชม ผมอยากกินอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้อยากกินของดิบ กิน แล้วหิวด้วย
แปลกๆนะพี่เกมหิวของกินเนี่ยปกติอยากกินแต่ของหวานคุณผู้ชม ยามันร้อน เมื่อกี้เอาห้อยรถมายังร้อนเลยหน้าขาผมแล้ว
ดีนะหนับขาคุณผู้ชมดีกว่าหนับไข่เอ้ย ไข่ไก่ได้ออกมาด้วยอ่ะ
เหรอ
ไข่สุกน่ไม่อร่อยนะ
มันก็ไม่สุกหรอกเพราะว่ามันก็ทนเหมือนกันแหละ เปลือกหนาเปลือกหนา
มดไข่ดำมดไม่
ไม่หรอกเปลือกมันหนา
อ๋อ ใบมะกรูดนี่ หอมฟุ้ง ช่วยกลิ่นหอมฟุ้ง อู้สดมากำน้อยไปแจ๋คำยังไงกะ
ค่อยๆลิ้มรสชาติ เคยเห็นแบบเชฟเขากินกันไหมเวลาเขาชิมอาหารเขาจะแบบ เขาไม่ได้แบบอย่างนี้
ไม่อิ่มง่าย ขุดหลุมมา2 วันทำให้แย่
ฮะผมไปโรงเรียนมาได้วันเนี้ย
เกี่ยว
ทำงานโรงเรียนมาด้วย ไม่แย่หรอกถึงแย่ได้เราก็อดเอาเพราะว่าเรา ใจนักสู้อยู่แล้ว
พาไปขุดหลุมคุณผู้ชม2 คืน ไข้แตก
ยังไม่เป็นแต่ใกล้แล้วล่ะ
เพื่อนนอนสลบสลายหมดแล้วเหรอ2 คนนั่นน่ะ
น่าจะสลบ เพราะดูจากหน้าตาวันนี้คือแบบ ไปหมดแล้ว หนักกว่าผมอีกอะ
แรงไม่มี พาไปออกกำลังกาย แรงไม่ค่อยมีกันคุณผู้ชมเด็กสมัยนี้
ผมแรงดีนะ
ล้ำอ่ะ
สุดยอดอ่ะ
ต้มขม ชอบคุณผู้ชมมันขมขม
ไม่ต้องใส่เองเลย
ฮะ
ผมอ่ะเขาแบบว่าพอดีเลยอ่ะเราไม่ต้องมาใส่เองอ่ะ
เขารู้ว่าเราชอบขมอ่ะเขาใส่มาให้พร้อม แต่มิกไม่ค่อยชอบขม มิกอะ
ชอบกินผัก
มิกจะชอบมัน
มันกับผักผักสลัด
เดี๋ยววันที่19นี่ไปได้เยี่ยมแล้วคุณผู้ชมเขาจะเปิดให้เยี่ยมละ นะ
ซื้อของกินไปฝากอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเราเอาของไปฝากไปให้กินเพราะว่าน่าจะหิวโซอะ อยู่ในนั้นอดอะ
ไม่แน่เขาอาจจะเป็นคนละคนกับที่วันแรกเข้าไปนะ
อาจจะ หน้าเล็กตัวเล็กเหมือนกับที่มาใหม่ๆแรก
นั่นเลยนะ
หรือไม่งั้นก็อ้วนขึ้น
อ้วนยังไงอะ ฝึกขนาดนั้นนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวนี้เขาฝึกในร่มอ่ะ ไม่ได้ร้อนเหมือนก่อนอ่ะ
แต่อากาศสมัยนี้ร้อนกว่าสมัยก่อนนะ
ใช่
ร้อนสุดๆอะ
มันสบายนะ มันไม่ค่อยเจอแดด
แต่ว่า เป็นทหารนี่ จะได้กับสบาย <laughs> เหนื่อยเขาซ้อมอ่ะเขาฝึกอ่ะ ข้าวปะ
ปลาครับตักกินเล่น
วันนี้พี่เกมกินข้าวน้อย มักอ่อม ต้มขม
มันเป็นช่วงที่ผมเอาจริงเอาจังแล้วคุณผู้ชมครับผมจะลดหน้าที่มันใหญ่ๆตอนนี้ให้หน้ามันเล็กลงเหมือนเดิม
อ๋อ ผมก็ว่าอยู่ทำไมไม่ค่อยกินข้าว เราคืออัดโปรตีนเข้าร่างกายนะ
ลดข้าวเพิ่มทำงานเยอะๆหนักๆ
เพิ่มโปรตีนด้วย มันจะได้แบบแน่นๆ
กินหวานเอา
มันไม่เป็นโปรตีนแล้วนะ
หน้าอ้วนเต็มกล้องแล้ว
แต่ว่าน้ำหนักลงเร็วนะพี่เกมทำงานแบบว่าช่วงเนี้ยร้อนอะ
ขุดดินมันเร็วแล้วคุณผู้ชมครับ
มันเหนื่อยทั้งตัว
มันได้ทางล่างเลย แต่มันก็ต้องพักบ้างทำ2 วันพักวันอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นกล้ามเนื้อของเราจะอักเสบ อันนี้อร่อยเหรอเป็น
นี่ ลิ้นเป็นไง
หรอ
อ้าวไม่ชอบเหรอ
น่ากลัว
น่ากลัวตอนนั้น
ตับไม่ใช่เหรอ
ลิ้น อร่อยเวอร์
นี่คุณผู้ชม ซดครับผมซด น้ำอ่อมครับผมน้ำอ่อมต้มขม
เอาเลยผมรู้ผมเหลือไว้ให้นะสุดท้ายพี่เกมก็อดไม่ได้หรอก <laughs> กินอยู่ดิ
เดี๋ยวจะมาสวนอีกนะ พี่ต้องไปสวนอีกคืนเนี้ย
คนดีนะ
ขุดอีกคนเดียว พอแล้วคุณผู้ชมเลิกจ้าง
ผมจะไปช่วยไม่ยอมอ่ะ
ไม่ค่อยได้การได้งานแล้วผมแรงไม่ค่อยมีกัน ไม่ไหวขุดเองดีกว่า
อย่านับผมอย่านับผม แรงดีแรงดี
ทำงานย่อยๆแง่ๆไม่ไหว
โยโย่แยะคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวนั่ง
ลำแต่ดู สดเอาสดเอาเลย
อยากกินทุเรียนปิ้งอ่ะ
ทุเรียนปิ้ง ทุเรียนเผาที่เราเคยทำนะ
เผาก็คือเผาเลยปิ้งก็คือย่าง
ปิ้งก็คือย่าง
ปิ้งย่างอ่ะ
อ๋อ เอามาอันนี้กับตะแผงนะ
เผานี่มันก็จะอยู่ในลูกไงคุณผู้ชมทั้งลูกแต่ปิ้งย่างเนี่ยเราแกะมาแล้วมาปิ้งมันจะหอมมากๆเลยครับผม
ใช่
เดี๋ยวได้ทุเรียนมาก่อน
นึกถึงตอนนั้นอะที่พี่เจมเอาพันอะไรมานะ
ใช่ อยากกินอบอยากกินปิ้งอยากกินเผานี่เราต้องทำให้หมด3อย่างนี้
อยากลดน้ำหนัก
เอาไว้ก่อน
<laughs> โอเค
ของอร่อยมาแล้วก็ต้องยอม
ต้องจัด
จัด โอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็น้องด้วยนะครับ
ครับ
และพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
นะครับ ไม่ในคลิปหน้าอาจจะทุเรียนอะไรก็ได้นะคุณผู้ชม